ารกิจของพณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ นายกรัฐมนตรีครับกลับทำเนียบวันแรกครับหลังจากป่วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ครับซึ่งก็เผยว่าพ้นระยะติดเชื้อแล้ว ก็มีการเดินหน้าทำงานต่อ และก็เตรียมโทรหานายกรัฐมนตรีกัมพูชา เพื่อเร่งแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 และพร้อมเดินทางไปศรีลังกาในวันพรุ่งนี้ วันนี้ครับที่ทำเนียบรัฐบาลครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับก็ได้เดินทางเข้าปฏิบัติราชการที่ทำเนียบรัฐบาล หลังจากอาการป่วยดีขึ้น โดยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับว่าตอนนี้นั้นพ้นระยะติดเชื้อแล้ว แต่ก็ขอใส่หน้ากากอนามัยไว้ก่อน วันนี้จึงขอกลับมาทำงานตามปกติ นายกรัฐมนตรีครับกล่าวว่าวันพรุ่งนี้ครับก็มีกำหนดการเดินทางไปเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาอย่างเป็นทางการ สามารถเดินทางได้อย่างสบายมากครับไม่มีปัญหา โดยวันนี้ครับจะมีผู้บริหารจากธนาคารกรุงเทพนำผู้บริหารจากธนาคารจีนเข้าพบ จากนั้นครับนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จะเดินทางเข้ามาพบครับซึ่งจะเป็นการพูดคุย หารือเรื่องของการท่องเที่ยว ทั้งนี้ครับนายกรัฐมนตรีครับก็ได้กล่าวยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับสบายมาก
นายกรัฐมนตรีนะครับก็ยังกล่าวต่อไปว่าเมื่อวานตนเองได้มีการสั่งการหลายเรื่องด้วยกัน เรื่องที่น่าเป็นห่วงมากช่วงนี้ก็คือเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะครับที่มาจากประเทศกัมพูชา ก็จะมีการโทรศัพท์หาพลเอกฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าดูจากแผนที่ความร้อนของประเทศไทยเนี่ยมีน้อยมากนะครับแต่ว่าจะมีมากในฝั่งกัมพูชา และจะมีลมพัดจากฝั่งตะวันออกมาตะวันตกครับทางด้านการท่องเที่ยวก็ได้กำชับกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในเรื่องของความปลอดภัยนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในสัปดาห์หน้านี้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นซึ่งระบบตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ต้องไม่ล่มครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ล่มไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามีการแก้ไขได้เร็วก็ต้อง รอดูกันต่อไปนะฮะว่าระบบจะเป็นอย่างไรครับ